คิวเยอะมาก แล้วตอนนี้คือนุ่นรอมาแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วร้อนมาก ร้อนสุดๆ 14 คิวอ่ะแก 안녕하세요 นิวจีน입니다 โอ้ยนิวจีนอีก วันนี้มาแบบ Y2K สุดๆนะคะ ก็วันนี้เราจะพาไปช็อปของแบรนด์เนมมือสอง ซึ่งมันเป็นร้านที่แบบคนน่ะเขาอื้ออึงกันว่าถูกมาก ของสภาพดีมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันด้วยสุกี้จินดา เพราะว่าดังมากฉันอยากลองชิมไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะคะ คือเขารีวิวกันอื้ออึงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่วันนี้ทั้งวันยาวๆกับดิฉันนะคะ ฮันนี่นิวจีนค่ะ หรออายุน่ะไม่ได้นะคะ ก็โอเคไปกันเลยจ้า
ไปแหน
เอาไปซอของแบรนด์เนมค่ะ
แต่ตาเบาไปไหม
ฮะ
Y2K มันต้องเป็นอายไลเนอร์ป้าพี่สาว
เบาไปหรอ ไม่ได้หรอ
มันลอยไปไม่ได้ต้องเติม Y2K มันต้องมี
เออตาฉันดูง่วงๆอยู่เหมือนกันนะ วันนี้นุ่นจะทาเป็นตัวนี้นะคะ Intuit Ultra Black Waterproof Eyeliner Pen นะคะ ตัวนี้คือเขียนง่ายมากทุกคน นุ่นใช้มาประมาณแบบ 3-4 แท่งแล้วนะคะ แต่ว่าจะบอกว่านุ่นประทับใจตรงที่หัวมันไม่แตก ตั้งแต่ใช้จนแบบหมดจนหยดสุดท้ายอะแล้วปลายเนี่ยมันเป็นแบบปากกานะคะ เขียนง่ายมาก เขียนลื่นมากทุกคน แล้วแบบเส้นคมสวยสุดๆ นี่ เขามี2สีนะคะ จริงๆแล้วเขามีสีน้ำตาลด้วย นะนุ่นมีทั้ง2สีเลยนะคะ เดี๋ยวจะสวอตให้ดู สีน้ำตาลมันจะเป็นสีน้ำตาลแบบ feel เกาหลีอะทุกคน ก็คือแบบไม่ใช่น้ำตาลเข้มอะเราชอบเวลาแบบแต่งตา soft ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าวันนี้นุ่นจะทาเป็นสีดำเนาะ เนี่ยทุกคนให้ดูเส้นเขาคือแบบดำสนิทแล้วก็ติดทนมากนะคะ หนังตามันแบบนุ่นก็คือเอาอยู่ ดูดิ ให้ดูตาสองข้างคือแบบตาไม่ลอยแล้วอะ Y2K สุด นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะบอกว่าเส้นคมแล้วก็แบบสีดำสนิทมากนะ ที่สำคัญเนี่ยหาซื้อง่ายมากนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันหรือ EVEANDBOY นะคะ ทุกสาขาเลย ราคาแค่ 229 บาทเท่านั้นนะคะ จะบอกว่ามันใช้คุ้มมากเพราะว่าหัวมันไม่แตกไง อันนี้คือใช้ได้หมดจนหยดสุดท้ายเลยนะคะ ก็มี2สีนะคะ สีดำกับสีน้ำตาล โอเค ไปเราไปช็อปของแบรนด์เนมแล้วไปกินสุกี้จินดากันดีกว่าค่ะ โอเคก็ถึงแล้วนะคะ ร้านโตเกียวโจเนาะอยู่ที่สุขุมวิท 39 นะคะ ทุกคนถ้าใครมานะคะ ก็แนะนำให้จอดรถแบบถ้ามีที่จอดก็จอดเลย เพราะว่าหาที่จอดยากนิดนึงเนาะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นของเซลล์เหรอ ถ้าเสื้อผ้าธรรมดาราคาคือแบบเลิศนะ60 บาท ว้าย Y2K สุดๆเลยปะ จะบอกว่าเขามีทุกอย่างเลยทุกคน จักรยานรถเข็นอะไรเงี้ยก็ยังมีนะ ไม่ได้มีแค่ของแบรนด์เนมอย่างเดียว นี่เรามาดูของแบรนด์เนมกันดีกว่า ไม่ใช่อะไรที่ช่วงเนี้ยมาดูอ่ะ เพราะว่าอะไรอยากได้กระเป๋า Y2K จ้า เพราะแบบเหมือนแบรนด์ใหม่ๆอ่ะ มันก็จะเป็น Y2K แบบทำขึ้นมาใหม่ใช่ปะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นของเก่าจริงๆอ่ะ มันก็จะได้แบบความเรียว Y2K ไง อ่ะ น่าสนใจละ ราคา ขยี้ตาแป๊บ 999 บาท แก กระเป๋าโค้ดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะ 999 บาทเองเหรอ ถูกมาก 499 แกเกินไปปะ แกหยุด 499 ได้ไงอะ อันนี้ก็ 599 โค้ด 799 บาท พี่สาว
ร้อยเลยนะ
นี่ค่ะ ให้ทายเอาใบนี้เท่าไหร่ให้ทาย
12,000
ฟังนะ 999 บาท อุ๊ยมีนาฬิกาด้วย เขามี2ร้านติดกันนะทุกคน ก็คือเป็นร้านนี้จะมีเสื้อผ้าด้วย แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย แล้วก็จะมีร้านข้างๆ ที่จะเป็นแบรนด์เนมเยอะกว่า แต่ว่าตรงเนี้ยก็ราคาลดแบบ เบาจริง เบาแบบ งง มันเบาไปไหน สวยจัง เฟอร์รากาโม่ 5,999 บาท ขนมจีบในตำนาน เฮ้ย ลดไปปะ อันเนี้ยคือโอลิมปัสที่ใส่เลนส์ไลกาได้ไง ตาหลุดละ อุ้ยเขามีทุกอย่างเลยอ่ะ อุ้ยมีกีตาร์ไฟฟ้าด้วยอะไวโอลิน 799 บาทของเด็ก ถ้าใครอยากดูเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองอ่ะ คือมาร้านนี้ได้นะ อ๋อ ว้าวนะ อันเนี้ยอ่ะมันว้าวนะ สวัสดีค่ะ ว้าย แกวินเทจสุดๆ แก อยากได้สุดๆ 79,999 รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นแบบคลาสสิกที่แบบทุกคนต้องแบบมี แต่ฉันไม่มีนะ เพราะมันดูแบบคุณนายเกิน นี่ดูอันนี้ดีกว่า เป้กุชชี่กุดไหล 16,000 เกินเรื่องป่ะแก นี่ไงฉันเจอละ พาด้า 3,999 บาท ถูกมาก แกลองชอม 1,999 หุยราคาดีมากเลยอะเพียว ดิสนีย์ เจลลี่บันนี่ หุยสวยมาก แต่มันแบวอะความ Y2K Y2 ไหล
ดูอันนี้สวยจริงสวย
19,999 บาท ลดอีก 50% ถูกจ้า
แม่ รถเยอะมาก
หุยเขามีถุงผ้าให้ด้วย
กลัว
แกไม่จีน ไม่จีนละถุงผ้า
อันนี้ใช้งานได้จริง
2,400
ของ สวยเลยเนี่ยดูนี้เลย
น่ารัก ใบเล็กใบน้อยเขาก็มีนะว้าย สนุกอะแก มอชิโน่ 2,499 บาท โอ้ my god Alexander McQueen แม็กอะไร 2,900 เนี่ยผ้าพันคอ Hermès อะไร มาที่ตู้นี้ดีกว่า
ตู้โชว์
ของจริงสวยจริงมีดี อุ๊ย โลเว่ น่ารัก อันนี้น่ารักแก เขาบอกว่าคนวันจันทร์อ่ะต้องใช้กระเป๋าตังค์สีเหลืองด้วย เอาไงอ่ะ
ก็ต้อง
แปลกๆละ อุ๊ยวาเลนติโน่ 2,999 บาท ถามจริง หลุยแบบในตำนาน 23,000 ราคาดีมากแก อันนี้ก็สวย 3,900 ใหม่มาก หลุยลายไม้ อุ๊ยมีแหวนคาเทียด้วย 24,999 แก Burberry Y2K ของฉัน 3,400
Wow.
เสื้อหนาว Burberry 6,000 อยู่ได้ทั้งวัน ดูไปเรื่อยๆ อันเนี้ยน่ารักจริงๆ ฉันเอา เนาะมันเกิดมาเพื่อฉันอะ
ตามอีก
หรือว่าจะจีวองชี่ เอาไหนดีอะทุกคน เลือกไม่ถูก แต่ใจอะมันบอกว่ากุชชี่มันตะโกน จบละ
ตัวนี้ได้อยู่
อุ้ยอันนี้สวย
น่ารักอะ
เป็นไปได้
อยากได้จริงมันน่ารัก ไม่น่าลองเลยไม่น่าคล้องเข้าไปในแขนเลย
เก็บไว้จริงนะถือไม่ปล่อยเลย
คือฉันจะไม่ลังเลเลยถ้าฉันไม่ได้สั่ง BA ไว้ใบหนึ่งที่แบบใกล้ๆอย่างนี้แต่ว่าใบเนี้ยเล็กกว่าน่ารักกว่าคือถ้าฉันมาเจอใบนี้ก่อนอ่ะฉันเอาไปแล้ว เชิดใส่ละทำบ้านอยู่ไปกินสุกี้ดีกว่าแก้เครียดปะ แล้วเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ถ้าน้องยังไม่ไปเดี๋ยวฉันมาตามอ๋อสีขาวพี่จะเอาไปไว้ใกล้ตัวหน่อย สามฮะอันนี้เท่าไหร่คะจุดทศนิยมผิดเปล่าฮะ
สาม
3,299 บาท ฉันได้พาด้าในราคา 3,299 บาท สรุปนะคะเราได้2ใบนี้มาในราคา 5,699 บาท เลิศมากแก พาด้าเบอร์เบอรี่
รับของก่อนนะคะ
แงเลยเหรอ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อสรุปแกจะอยู่นี่ละโอเคหาผู้ช่วยใหม่
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ประกาศหาผู้ช่วยใหม่
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่าน
ทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะคะสุกี้จินดาแต่จะบอกว่าคิวเยอะมากแล้วตอนนี้คือนุ่นรอมาแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วร้อนมากร้อนสุดๆมุ่งมั่นมากแต่ว่าของเราคิวต่อไปละคือทั้งร้อนทั้งเหงื่อทุกอย่างแต่ว่าอายไลเนอร์ก็ยังอยู่นะจ๊ะนี่ให้ดูยังอยู่ทุกเม็ดเอาดีๆจะบอกว่ายังอยู่ไม่ใช่แค่ตา ที่สวอนมาเช้ายังอยู่จ้าทำเป็นเล่นไป เรื่องจริงทั้งนั้นโอเคก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกันนะคะแต่ว่าต้องรอต่อยังไม่ได้กิน14คิวอ่ะแก ของเราคิวต่อไปละ
หล่อหล่อ
วิแกร้องเป็นแกอยากมาทำ
ชีวิตของเรา
ชีวิตของเรา
ร้องเพลงเฮียอะไรของมึง คนอื่นก็มองมึงไม่ดี
มึงอย่ามาทำเพลง ทุกคนหลายคนอาจจะแบบ เวลามาดับเผ็ดต้องกินอันนี้ใช่ปะ
แกไม่ต้องไปเกาหลีก็ได้แกไปไทย
นมแต่ฉันชอบกินอันนี้ค่ะ ชาฟักค่ะ ที่สุดของใจละพี่จ๋า น้ำแข็งเอาตรงไหนอะ
น้ำหยิบได้เลยใช่ไหม
ฮะ ไม่ค่อย ออก
So he said บูกติก
น้ำจิ้มร้านเขาจะเป็นแบบเต้าเจี้ยวสุดๆ อร่อยนะ แบบจีนโบราณสุดๆอะความแบบดั้งเดิมอะไรเงี้ย ได้เลยที่นี่
อุ้ยอะไรอะมาเกาหลี อันนี้หนูพอดีพรุ่งนี้เดียว
ฮะ เอาดีๆ
จริง
ชิมซุปก่อน
อุ้ยอันนี้ก็มีอันนี้ก็มี
ลิ้นชาจริง ทุกคนแล้วราคาเขาถูกมาก มันจะมีตามสีไม้นะคะ สีชมพู5บาท สีเขียว10บาท สีเหลือง20บาท ถ้าเป็นถาดถาดละ20 30 50อร่อยน้ำจิ้มอร่อยมาก แบบจีนโบราณมากอะ แต่ว่าทุกร้านอะที่เคยไปกินมา ไม่มีอันนี้จ้ะ ของโปรดฉันจ้ะ กระเพาะปลาพี่สาว แล้วมันชุบน้ำหม่าล่าไว้เต็มเปี่ยมมาก อร่อยอ่ะ เขามี2สาขานะทุกคนก็คือสาขาห้วยขวางนะคะ กับสาขาโชคชัย4
สักอะไรเอ่ยอันนี้หรือเปล่าแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ใช่ค่ะอายไลเนอร์ที่ลองเมื่อเช้าทนมาก ล้างมือล้างอะไรมา
จริงหรอ หมอก็คือของดีเก็บไว้คนเดียว
ยังอยู่ แก Y2K ไหม Y2K ไหม แน่นสุดๆ โอ้ยเผ็ดทุกคนก็ให้ร้านเนี้ยเป็นร้านโปรดอันดับหนึ่งของนุ่นตอนนี้เลยนะ อร่อยมากแล้วก็ถูกมากนะคะ มา4คนราคาแค่ 1,800 เท่านั้นเอง 4 คนอิ่มอ่ะ ก็ถ้าใครที่สนใจอยากซื้อ Eyeliner Intuit Ultra Black นะคะ ก็อย่าลืมมาซื้อได้ที่วสันต์แล้วก็ EVEANDBOY นะคะ ราคา 229 บาทเท่านั้นเองนะคะ ให้ดูว่าตาแบบอยู่ทนมาก ดูดิขนาดที่มืออะ ล้างมืออะไรก็แล้วนะยังอยู่นะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย